ไปเลี้ยงซะ <laughs> นะเลี้ยงซะนะครับจะได้รวยเหมือนพี่เขา
ใช่ ครับ
ค่ะ
นะครับ 6:21 นาทีเราพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมครับแล้วช่วงหน้าครับ ชายชาวเมียนมาคลั่งครับและนี่คืออะไรคือโรงพยาบาลครับ จะแทงพยาบาลเสียให้ได้ฮะโอ้เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูครับ
กระทรวงดีโดยดีป้าเสนอผลการดำเนินโครงการเปลี่ยนผ่านการทำเกษตรแบบดั้งเดิม สู่เกษตรทันสมัยด้วยเทคโนโลยีโดรน ภายใต้โครงการโอท็อปชุมชนโดรนใจ ช่วยลดต้นทุนเพิ่มรายได้สร้างงานสร้างอาชีพ มุ่งสู่เศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล
ชุมชนทั้งหมดที่เราทำไปทั้งหมด 500 นี่โครงการปี 67 อันนี้ 68 รับนโยบาย 250 ชุมชน 50 ศูนย์ซ่อม คนที่ใช้โดรนยิ่งใช้เยอะเท่าไหร่ต้นทุนก็ลดลงเท่านั้น ต้นทุนลดลงทั้งการผลิตของโดรนเอง ต้นทุนลดลงใช้เพื่อการเกษตรทำไมเราจะไม่ใช้ในสิ่งที่เป็นของคนไทยแล้วช่วยกันลดแล้วก็ช่วยกันทำล่ะครับ